สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มต้นเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญภาวนาด้วยกันจากพระคำของพระองค์ บทอ่านและการภาวนาอธิษฐาน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง หัวข้อของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน คือบทเพลงจากรางหญ้า พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เรื่องราวการบังเกิดของพระกุมารเยซูที่หมอลูกาได้บันทึกไว้ในลูกาบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ปรากฏวลีที่ว่าในรางหญ้าถึงสามครั้ง ในข้อที่เจ็ด นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา ในข้อที่สิบสอง นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า และในข้อที่สิบหก เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่จักรวาลนี้ยังรองรับพระองค์ไม่ได้ แต่ได้เสด็จเข้ามาในโลกบังเกิดเป็นมนุษย์ ทารกตัวน้อยๆที่มีผ้าอ้อมพันกาย และถูกวางไว้ในรางหญ้าต่างเปล ต่างฟูกนอน นี่เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์เกินกว่าที่จะวัดได้ว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นั้นมากมาย ลึกล้ำ และยิ่งใหญ่เพียงใด จากสภาวะแวดล้อมที่เราเห็นได้ว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่การบังเกิดจะอุบัติขึ้นณที่นั่น ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เชื้อเชิญกลุ่มคนเลี้ยงแกะ คนต่ำต้อย ตามความคิดเห็นของคนวัฒนธรรมนั้นในเวลานั้น ให้ไปพบพระกุมารนมัสการพระองค์ ทูตสวรรค์ยืนยันว่านี่เป็นข่าวดี ไม่ต้องกลัว ข่าวดีจากรางหญ้าถึงคนรากหญ้า บทเพลงแรกถูกขับขานด้วยเหล่าทูตสวรรค์ พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น กลุ่มคนเลี้ยงแกะได้ไปพบมารี โยเซฟ และพระกุมาร บทเพลงต่างๆเริ่มทยอยขับขานจากผู้คนที่พบพระกุมารในรางหญ้า คนหลายคนประหลาดใจ มารีเองรำพึงอยู่ในใจ ส่วนคนเลี้ยงแกะถูกบันทึกว่า บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติ และสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยิน และได้เห็นดังที่กล่าวไว้กับพวกเขา ฟ้าสวรรค์เปิดฉากสรรเสริญยกย่องพระเจ้า แผ่นดินโลกจะนิ่งเงียบได้อย่างไร ผู้คนที่สัมผัสกับพระกุมาร ผู้ถูกวางไว้ในรางหญ้า ต่างขับขานบทเพลงมาตลอด สองพัน กว่าปี รางหญ้านั้นเปิดโอกาสให้กับมนุษย์ทุกคนได้รับความรอด คนเลี้ยงแกะที่เขาว่าต่ำต้อย ได้รับโอกาส ที่ในราชวังกษัตริย์เฮโรดผู้ทรงอำนาจได้ยินเรื่องการบังเกิดก็ได้รับโอกาส นักปราชญ์คนต่างชาติจากแดนไกลได้รับโอกาส ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงแห่งการยอมรับ ไว้วางใจ เชื่อพึ่ง ติดตามพระองค์ หรือเป็นบทเพลงแห่งการปฏิเสธ ดูถูก และข่มเหง บทเพลงแห่งความหวัง ชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ หรือบทเพลงแห่งความระทม ขุ่นเคือง หรือสิ้นหวัง ต่างก็เป็นบทเพลงของผู้ที่ได้รับโอกาสเลือก ขับขานออกมา แต่ไม่ว่าใครจะร้องเพลงบทใดออกมาที่รางหญ้ายังเต็มไปด้วยความรัก พระคุณ ความหวัง และความรอดตลอดเวลา เตรียมรับเสด็จและคริสต์มาสในปีนี้ มีบทเพลงจากรางหญ้าใดที่ท่านจะขับขานออกมา ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
สาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพงษ์ทั้งหลายขอนมัสการพระองค์ ขอยกย่องพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงสร้างชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายและมนุษย์ทุกคนตามพระฉายาและตามอย่างของพระองค์ ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เพื่อชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายจะได้ชีวิตนิรันดร์ ข้าพงษ์หลายรู้ว่าข้าพงษ์หลายเป็นคนอ่อนแอ เปรียบเสมือนหญ้าที่จะเหี่ยวแห้งไป แต่พระองค์ทรงให้ชีวิตของข้าพระองค์แช่มชื่นขึ้นทุกวันเวลา เมื่อชีวิตมีปัญหามีอุปสรรคและมีความทุกข์ยากลำบากข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ขอร้องบทเพลง เพื่อสรรเสริญถวายแด่พระสิริของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้สัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ และได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระองค์ ข้าพระองค์จึงทูลอธิษฐาน สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน